หนึ่ง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SANDY FREEDAY นะคะ วันนี้ก็พี่ซันดี้อยู่กันที่ร้าน Dog จั๊วนะคะ ด้านหลังนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตน้องหมานะคะ ของร้าน Dog จั๊วนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันและที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ร้าน Dog จั๊วก็มีบริการที่จะ ออนไลน์สามารถส่งได้แล้วนะคะ ถ้าใครอยากได้น้องหมานะคะ สามารถสั่งออนไลน์ได้เลย แล้วก็มีบริการส่งถึงที่ในต่างจังหวัดนะคะ ก็ไปได้ แต่คราวนี้วันนี้พี่ซันดี้ไม่ให้เสียเวลา เราจะเข้าไปที่ร้าน Dog จั๊วกัน แล้วก็ดูว่าร้าน Dog จั๊ววันนี้มีหมาสายพันธุ์อะไรบ้างนะคะ แล้วก็น้องพร้อมย้ายบ้าน เพศไหนพันธุ์อะไรบ้าง ข้างในค่ะ เอ เอส พี หนึ่ง นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือเราอยู่กันที่ร้าน Dog จั๊วนะคะ วันนี้ก็มาสำรวจราคาน้องหมานะคะ ก็วันนี้ราคาน้องหมานี้เป็นยังไงบ้างคะ อันนี้เป็นน้องหมาสายพันธุ์อะไรคะ
อันนี้สายพันธุ์บางแก้วครับผม
อันนี้เป็นน้อง
ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทครับ
อืม อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทเนาะเป็นสายพันธุ์บางแก้ว
ครับตัวผู้ตัวเมียมาดูกัน
ตอนนี้น้องสายพันธุ์นี้นี่คือ เอ่อ เปิดได้นะคะ ค่ะ ค่ะ ล้างมือมาแล้วค่ะ
ครับ
อันนี้น้องนี่อายุเท่าไหร่นะคะบางแก้ว
สองเดือนครับ ตอนนี้น้องอายุสองเดือนนะครับ
อายุสองเดือน
อ่าฉีดวัคซีนให้แล้วหนึ่งเข็ม มีใบเพชรดีกรี
อ๋อ ก็คืออายุสองเดือนนะคะฉีดวัคซีนให้แล้วหนึ่งหนึ่งเข็ม
ครับ ครับครับ
แล้วก็มีใบเพชรดีกรี อันนี้นี่น้องราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
เก้าพันห้าร้อย บาทครับ
เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาท เดี๋ยวพี่ซันนี่จะบอกทีหลังนะว่าวิธีการสั่งซื้อของร้าน Dog จั๊วเนี่ย สั่งยังไงนะคะ นอกจากบางแก้วแล้วตอนนี้น้องที่เห็นอยู่สี่ สี่ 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 สี่สี่สี่ตัวเนี่ยน้องสี่ตัวเนี่ยมีเพศไหนบ้างคะ
สี่ตัว ครับ อ่าตอนนี้เป็นเพศเมียทั้งหมดเลยครับ
เป็นเพศเมียทั้งหมดเลยนะคะก็คือไซส์นี้ก็คือเป็นไซส์พร้อมย้ายนะคะพร้อมย้ายบ้านนะคะ
ครับ ใช่พร้อมย้ายครับวัคซีนให้หนึ่งเข็มแล้ว
อู้แต่ แต่พันไอสายพันธุ์บางแก้วเนี่ยข้อดีคือเฝ้าบ้านเก่งมากๆเลย
ใช่ครับ เป็นหมาที่ซื่อสัตย์ต่อเจ้าของครับห่วงพื้น่ที่
ใช ใช่หมาซื่อสัตย์ต่อเจ้าของ เอาละเดี๋ยวเราจะมาดูสายพันธุ์อื่นเนาะ อันนี้ก็คืออันนี้ขอถ่ายด้านนอกก็ได้ค่ะ
อ่าอันนี้น้องเป็นเชาเชาครับ
อันนี้น้องก็คือเป็นน้องสายพันธุ์เชาเชาเนาะนะคะ
สายพันธุ์เชาเชา
เชาเชาอันนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
อ่าถ้าสีนี้จะอยู่ที่ราคา สี่หมื่น บาทครับ อายุสองเดือน อ่า
อ๋อ สีนี้ก็ก็คือน้อง
เขาเรียกสีครีม
อายุสองเดือนนะคะ
สองเดือนครับ ราคาอยู่สี่หมื่น
แล้วก็ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นบาทและที่เห็นมีสองคนนี่คือสองตัว <laughs> น้องสองสองคนแล้วกัน
สี่หมื่นบาท อ่า
น้องเป็นคนแล้วกัน
สองอ่า
น้องสองคนนี้มีเป็นเพศผู้เพศเมียคะเนี่ย
อ่า ตอนนี้จะมีตัวผู้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตัวเมียหนึ่งตัวครับ
อ๋อก็คือตัวผู้หนึ่งตัว แล้วก็
ตัวเมียหนึ่งตัว
อันนี้คนนี้เป็นอันนี้เป็นตัวผู้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวเมียนะคะ ค่ะ แล้วด้านข้างนี้คะ
อันนี้ก็เป็นชาวชาวเหมือนกัน
เป็นเชาเชาเหมือนกันแต่ว่าต่างคนละสีกัน
อ่าต่างคนละสี
อันนี้เราเรียกสีอะไรคะถ้าเป็น
สีครีมครับครีม
อ๋อถ้าเพื่อนๆทักมาจะได้รู้ อันนี้คือสีครีมนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเชาเชาเป็นสีน้ำตาล
เออสีน้ำตาลครับ
และอันนี้คือราคายังไงคะ
ราคาเดียวกันครับ
ก็คือราคาตัวละสี่หมื่นบาท
ใช่ครับผม
อายุสองเดือนเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ทำวัคซีน
ให้หนึ่งเข็มครับครับ
หนึ่งหนึ่งเข็มแล้วก็มีใบเพชรดีกรีด้วยนะคะและอันนี้น้องเป็นเพศผู้เพศชายบ้างคะเนี่ย
มีครับผมครับ อ่าตอนนี้ก็จะมีตัวผู้หนึ่งตัวเมียหนึ่งครับ
ตัวผู้หนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวเมียหนึ่งนะคะ ก็คือเท่ากับทั้งสีน้ำตาลแล้วก็สีครีมเนี่ย
ครับ
มีครบคู่เลยโอเค
ใช่ครับผมครับ
แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้น่ารักจัง อันนี้เป็นพุด
อันนี้เป็นน้องหมาสายพันธุ์พุดเดิ้ลทอยครับ
พุดเดิ้ลทอย ตัวนี้นี่คืออายุกี่เดือนแล้วคะเนี่ย
สองเดือนแล้วครับ
สองเดือน
ใช่ครับสองเดือน
น้องสองเดือน สองเดือนแล้วน้องน้องเป็นผู้หญิงผู้ชายคะเนี่ย
ตอนนี้มีผู้ชายตัวหนึ่งแล้วก็อ่าตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกตัวจำไม่ได้
<laughs> จำไม่ได้แล้วว่าน้องเป็น
อันนี้ผู้ชายแล้วก็
ใช่
ผู้หญิงตอนนี้
ผู้หญิงตัวหนึ่งครับผู้ชายกับผู้หญิง
อ๋อ น้องน้องคนนี้เป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้น้องนี่ก็คือ
นี่ผู้ชาย
เป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายค่ะ ก็คือแล้วอันนี้น้องขายเปิดอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
อ่าถ้าเป็นสีขาวนี่ขายอยู่ที่สองหมื่นเหมือนกันครับ
อยู่ที่สองหมื่นอันนี้แล้วน้องโตเต็มที่นี่คือขนาด่ไซส์ไหนอะคะ
เอ อส่วนสูงประมาณสิบสองถึงสิบห้านิ้วน้ำหนักสามถึงห้ากิโลแล้วแต่การให้อาหาร
อ๋อ สิบสองถึงสิบห้า นิ้ว แล้วก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการให้อาหาร
ใช่ครับส่วนสูง ใช่ครับ
แล้วอันนี้ก็คือน้องพร้อมย้ายบ้านเช่นเดียวกัน
พร้อมย้ายบ้านครับ
อย่าเพิ่งนะคะ ก็คือน้องหมาร้านคุณจัวเนี่ยก็คือทุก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 ตัวที่พร้อมย้ายบ้านเนี่ย
ครับ
น้องมีวัคซีนเรียบร้อยหมดแล้ว
มีวัคซีนให้แล้วทุกตัวมีใบฉีดวัคซีนจากคุณหมอ
อ๋อใบวัคซีนคุณหมอเลย แล้วก็มีใบเพดิกรีให้ด้วยนะคะเดี๋ยวคราวนี้เรามาถึงตัดภัยบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับผมครับ
อันนี้ก็ยังคงเป็นน้องพุดเดิ้ลสีขาวนี้เหมือนกัน
อ่า พุดเดิ้ลทอยเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะอายุอายุที่สามเดือนแล้วครับผม
อันนี้สามเดือนแต่แต่อันนี้คือสองเดือน
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้คือสามเดือน แล้วตัวสีน้ำตาลนะคะ อุ้มให้ดูได้ไหมคะ
อ่าสีน้ำตาล
น้ำตาลนี่เป็นสีน้ำตาล มีสีอื่นปนปนไหมคะ
ไม่มีครับเป็นน้ำตาลเม็ดมะขามครับ
ไม่ น้ำตาลโอ้ น้ำตาลทั้งตัวเลยนะคะ ไม่มีปนแล้วน้องคนนี้เป็นผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้หญิงครับผม
น้องเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วอันนี้ตัวนี้น้องเปิดอยู่เท่าไหร่คะ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะคะ เดี๋ยวใครสนใจ เดี๋ยวพี่ซันดี้จะบอกนะคะ ว่าวิธีการสั่งว่าสั่งยังไงนะคะอันนี้ก็คือเป็นน้องสายพันธุ์
ครับ อ่าชิบะครับ
ชิบะนะคะ เป็นสายพันธุ์ของ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะคะตัวอันนี้น้องอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
อ่าสองถึงสามเดือน
สองถึงสามเดือนนะคะ
ประมาณ
อันนี้น้องผู้หญิงผู้ชายเอ่ย โอ
ผู้ชาย้
น้องเป็นผู้ชาย อันนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
ห้าหมื่นห้าพันบาทครับ
ห้าหมื่นห้าพันบาทนะคะ โอ้ ทรงสวยมากเลย ใครชอบชิบะนะคะ ต้องจัดไปแล้วล่ะ เอาคราวนี้เรามาดูถัดไปก็คือไซส์นี้ก็คือเป็นน้องบีเกิลเนาะสุนัขแสนซนแล้วก็แสนน่ารักนะคะ
บีเกิลครับ ใช่ครับ
เออไซส์นี้นี่น้องอายุเท่าไหร่กันคะ
อ่าตอนนี้จะมีอยู่สองข้อนะครับมีสองเดือนแล้วก็เดือนครึ่ง
อ๋อ ก็คือถ้าเป็นสอง สองข้าง สอง สองข้างในนั้นน่ะ
อ่า
อ่ะน้องจะเป็นสองเดือนแล้วก็คือ
ใช่ครับแล้วก็มีอายุเดือนครึ่ง
แล้วถ้าเป็นสองตัวหน้านี้ก็คือเดือนครึ่ง
เดือนครึ่งใช่ครับ
อันนี้น้องเปิดอยู่ที่เท่าไหร่คะ
อ่าเก้าพันห้าครับ
เปิดอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีเพศอะไรกันบ้างไม่เป็นไร
มีทั้งผู้ทั้งเมียเลย
มีทั้งผู้ทั้งเมีย เดี๋ยวทิ้งช่องทางให้ติดต่ออยู่แล้วล่ะว่าชอบตัวไหนนะคะ
ครับผม
คราวนี้เราจะมาดูถัดไปนะคะ อันนี้ก็เป็นเด็กน้อยกำลังนอนหลับอยู่นะคะ ไม่เป็นไร อันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรคะ
เฟรนช์บูลด็อกครับ
French Bulldog นะคะ โอ้ น้องเป็น French Bulldog อันนี้น้องอายุเท่าไหร่เอ่ย
อ่าอันนี้สองเดือนแล้วครับผม
อันนี้สองเดือนพร้อมย้ายบ้านแล้วเนาะ เพราะปกติแล้วน้องหมาเนี่ยก็คือประมาณสองเดือนก็เป็นบาง
ใช่ครับเดือนครึ่งถึงสองเดือนหอยรับวัคซีนหนึ่งเข็มก็สามารถย้ายบ้านได้
เดือน ขอให้รับวัคซีนก่อน ก็คือที่นี่คือรับวัคซีนมาแล้วหนึ่งตัวจากคุณหมออันนี้เปิดอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
ถูกต้องครับ สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าพันนะคะ
ครับผม
ได้นะคะอ๋อคราวนี้ถึงน้องถัดไปบ้างแล้ว อันนี้ก็คือเป็นปอมเมอเรเนียนเนาะแต่เป็นปอมดำ
ใช่ครับ เขาเรียกสี black tan
ปอมดำหรือว่าเขาเรียกสี black tan แต่พี่แซนดี้พูดผิดไปอย่าโกรธนะ
ใช่ครับ
อันนี้น้องเปิดอยู่ที่เท่าไหร่คะเนี่ย
สองหมื่นครับผม
สองหมื่นอายุเท่าไหร่ลืมถาม
สองเดือน
สองเดือนเหมือนกัน สองหมื่น อันนี้ที่โตเต็มที่ประมาณกี่โลคะ
อ่าน้ำหนักอยู่ที่สองโลถึงสามโลครับ
สองโลอยู่สามโลแล้วอันนี้
สูงไม่เกินสิบสองนิ้ว
สูงไม่เกินสิบสองนิ้วนะคะ อันนี้น้องเปิดอยู่ที่ตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
สองหมื่นบาท
สองหมื่นบาทนะคะ แล้วน้องสีขาวข้างในล่ะ ตาแบ๊วอยู่ข้างในเนี่ย
เหมือนกัน
อันนี้ก็ สองหมื่น บาทเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ และแล้วเราก็มาถึงน้องหมาสายพันธุ์ใหญ่นะคะ อันนี้ก็เป็นร็อกเอ่อสายพันธุ์
อ่าเยอรมันเชพเพิร์ดครับ
เยอรมันเชพเพิร์ดหรืออาโซเชียนเนาะที่เราเรียกกัน
ใช่ครับ
โอ้ น้องน่ารักมากเลยนะ ฟอร์มสวยมากนะคะ ฟอร์มน้องสวยมากเลย แล้วในนี้มีทั้งหมดห้า
อ่าคอกนี้มีหกตัวครับเป็นตัวผู้สามตัวเมียสาม
มีหกตัว มีตัวผู้สามตัวเมียสามอันนี้กี่เดือนคะ
อ่าอยู่ที่เดือนครึ่งครับ
อยู่ที่เดือนครึ่งนะคะ อยู่ที่เดือนครึ่ง อันนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเนาะนะคะ เอาล่ะ อันนี้ถึงพระเอกแล้วล่ะ ถึงพระเอกแล้วเปิดได้ไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นน้องไซบีเรียนะคะ
ครับผมไซบีเรียครับ
อันนี้อันนี้ อันนี้สี่หน่วยนี่คือคอกเดียวกันหมดเลยไหมคะ
ใช่ถูกต้องครับ
คอกเดียวกันหมดเลยนะคะ
ครับผม
อันนี้เปิดอยู่ที่ราคาตัวเท่าไหร่คะ
สองหมื่นห้าครับสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพัน อันนี้ตาสีอะไรเอ่ย สีฟ้า อันนี้ตาสีฟ้านะคะ อันนี้สีฟ้าหมดเลยไหมคะ
ไม่ครับมีสีฟ้าสองตัวแล้วก็สีดำสองตัว
อ๋อ มีสีฟ้าสองตัวนะคะ แล้วก็มีสี
ครับ
ดำ อ๋อ อันนี้สีอะไรคะ สีนี้
อันนี้ก็เรียกสีไลแลกครับไลแลกตาฟ้า
ไลแลกตาฟ้านะคะ อันนี้เปิดอยู่เท่าไหร่คะ
สองหมื่นห้า
อยู่ที่สองหมื่นห้าพันนะคะ โอ้ยน่ารักจังแล้วเอานี้ล่ะคะน้องคนนี้ล่ะ
อันนี้เป็นชาวชาวอายุสี่เดือน อันนี้จะส่งญี่ปุ่นครับ
สี่เดือน อ๋ออันนี้คือลูกค้าซื้อไว้แล้วนะคะ
ใช่ครับ ลูกค้าสั่งซื้อไว้หมดแล้ว
เอ๊ะเดี๋ยว
เราเราฝังไมโครชิปแล้วตรวจเลือดแล้วส่งญี่ปุ่น
เดี๋ยวซันนี่ขออนุญาต ถามนิดนึงนะคะว่าสมมุติว่าใครที่ติดตามเป็นเป็น เอฟ ซี ของร้าน dog จั๊วเนี่ยนะคะ
ครับผม
ถ้าสมมติเขาอยากได้น้องหมาในขณะที่เราไม่มีสายพันธุ์นั้นนะสามารถออเดอร์ไปได้ไหมว่าถ้ามี
ได้ครับได้ครับ
ถ้ามีแล้วก็คือแบบสั่งน้องมาว่าสั่งมาว่า เออถ้ามีพันธุ์นี้ให้ติดต่อกลับได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางไว้เนาะแล้วส่วนคนนี้ล่ะคะกี่เดือนเอ่ย
เหมือนกันครับอันนี้หกเดือน
อันนี้หกเดือนนี่สี่เดือนแล้วอันนี้คือน้องมีย้ายบ้านหรือยัง
สี่เดือน พร้อมย้ายเอ่อรอส่งญี่ปุ่นหมดเลยครับ ด้านหลังที่เป็นตัวใหญ่นี่รอส่งญี่ปุ่น
อ๋อ โอเคก็คือเท่ากับว่า
อันนี้เราทำการฝังไมโครชิป
ในส่วนของน้อง
แล้วก็ตรวจเลือดให้ลูกค้าอยู่ครับ
น้องเชาเชา
เชาๆครับ
ก็คือทุกทุกเนี่ยที่เราเห็นกันทั้งหมดนะคะน้องเดินทางไปอยู่เจแปนค่ะน้องจะไป <laughs> อยู่เจแปนก็คืออันนี้ก็คือสามารถส่งออกนอกประเทศได้ด้วยก็คือทำไมโครชิปแล้วก็มีใบตรวจสุขภาพมีทุกเอกสารพร้อมสำหรับการส่งออกไปยังต่างประเทศ
ได้ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ถูกต้องครับ ใช่ครับถูกต้อง
โอเค แล้วคราวนี้เราจะมาพูดถึงว่า เราจะพูดถึงว่าถ้าสมมุติถ้า มีเพื่อนๆนะคะ เอฟ ซี ที่มาซื้อน้องหมาที่นี่ไปแล้วเนี่ยนะคะถ้าสมมุติว่ามีการันตีไหมว่าหมาของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็อะไรแบบนี้ค่ะคือ
มีครับผม มีครับเราจะรับประกันให้ลูกค้าทุกคนนะครับ
ผู้รับ
ว่าถ้าซื้อหมาไปหรือมีปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนหมาให้ลูกค้าได้ทุกคน
อืมก็คือก็คือว่าถ้าสมมติว่าซื้อน้องไปแล้วสุขภาพน้องไม่ดีหรือว่าน้องแบบดูแล้วเราไม่ถูกใจแล้วล่ะน้องไม่ดีแบบท่าทางไม่ดีแล้วเอากลับมาก็คือจะเปลี่ยนเปลี่ยนใช้ระยะเวลา
ครับ ครับ ได้ครับได้ครับถ้าเราเห็นว่าหมาไม่พร้อมที่จะเลี้ยง หรือว่าหมามีอาอาการผิดปกติ สามารถติดต่อคืนทางร้านได้ทางร้านเปลี่ยนใหม่ให้ครับ
อ๋อ คือแล้ว ภายในกี่วันคะ
เจ็ดวันครับ
ภายในเจ็ดวันเนาะนะคะเพราะว่าร้านนี้ก็คืออยู่กับจตุจักรพลาซ่าก็คือนานมากนะคะแล้วก็
ใช่ครับ สี่สิบปีแล้วครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มี เอฟ ซี เยอะมากมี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 ขายนี่คือแบบมีส่วนไหน
เพราะว่าปกปกติเนี่ยเราจะไม่ให้เอ่อคนอื่นจับสุนัขในร้านเลย
อันนี้สุนัขสายพันธุ์
นอกจากพนักงานในร้านนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เพราะป้องกันการติดเชื้อไวรัส
ค่ะค่ะเพราะว่าร้านนี้คือก่อนเข้ามาก็คือจะต้องล้างล้างเท้าก่อนต้องล้างเท้าล้างมือเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเชื้อจะมาเมื่อไหร่แต่ว่าที่ร้านนี้คือปลอดเชื้อแน่นอนนะคะแล้วก็น้องทุกน้องทุกคนเนี่ยก็คือสามารถ
นะครับ ใช่ครับต้องคลีนตัวเองแม้แต่ผมเองก็ต้องล้างเท้าล้างมือก่อนเข้าร้าน ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นำไปเลี้ยงได้เลยเพราะว่ามีใบวัคซีนจากคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็รวมถึงในส่วนของมีใบเพดิกรีด้วยรับรองสายพันธุ์ด้วย
ได้ครับ ใช่ ใช่ครับ
เนาะนะคะเดี๋ยวคราวนี้เราจะไปนั่งคุยกันเกี่ยวกับเรื่องช่องทางการติดต่อนะคะ
ได้ครับผม
พี่ซันดี้ก็จะมาพูดถึงช่องทางการติดต่อนะคะถ้าใครนะคะสนใจน้องหมานะคะร้าน dog จั๊วนะคะเดี๋ยวจะต้องทำยังไงบ้างคะ
อ่าก็ถามมาใน
ในไลน์เนาะในเดี๋ยวเราจะทิ้ง
ในไลน์ได้ครับ
ไอ ดี ไลน์ของร้าน dog จั๊วไว้ด้านล่างนะคะพี่แซนดี้จะทิ้งไว้นะคะ
ได้ครับได้ ครับ
สามารถที่จะเอ่อทัก ไอ ดี ไลน์มาแล้วก็ทักว่าสนใจน้องคนไหนนะแล้วก็วิดีโอคอลได้ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ ได้ครับได้ครับสนใจตัวอยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษก็ให้เราวิดีโอคอลส่งส่งให้ได้ครับ
ได้เนาะ โซวิดีโอคอลแล้วก็ส่งให้ได้เนาะทีนี้ถามนิดนึงถ้าสมมุติถ้าส่งน้องไปคือเรารับประกันอยู่แล้วเนาะว่า
ได้ครับ รับประกันครับผม
ว่าน้องมีปัญมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนี่คือสามารถที่จะมา
เคลมได้ครับคือที่ร้านเนี่ยขอให้คุณอยู่ในประเทศไทยนะครับ
เคลมได้นะคะ
ส่งได้ทั่วประเทศถึงหน้าบ้านเลยถ้ามีปัญหาเราเคลมให้ครับผม
ถึงหน้าบ้านเลย เคลมให้นะคะเอาเป็นว่าสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากขอบคุณร้าน Dog จั๊วไว้ด้วยนะคะแซนดี้นะคะจะทิ้งช่องทางติดต่อไลน์ของร้าน
ครับขอบคุณครับ
Dog จั๊วไว้นะคะใครอยากได้ตัวไหนอยากได้น้องคนไหนนะคะพร้อมย้ายบ้านทุกทุกตัวและที่สำคัญ
อ่าขอบคุณครับ พร้อมครับพร้อมพร้อม
เขาบอกแล้วนะคะว่าเขาการันตีนะคะว่าถ้าไม่ถูกใจนะคะหรือน้องมีปัญหาอะไรหนึ่งอาทิตย์สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ
การันตีให้ครับ ครับ
สุดท้ายนี้ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Sandy Freeday อ๋อกดติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่แซนดี้ด้วยนะคะแสดงความคิดเห็นมาด้านล่างคลิปนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณ Dog จั๊วมากค่ะบ๊ายบาย
ครับขอบคุณครับ